ประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นกรณีที่ทาง โฆษกประชาธิปัตย์รวมทั้งกลุ่มกกปสเองพยายามกล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยนะ ใช้มวลชนคุกคามคนเห็นต่างโดยเฉพาะ ในสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้เรื่องนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยขอปฏิเสธว่าไม่มีการใช้มวลชนนะครับหรือคนเห็นเห็นต่างไปกดดันคนที่เห็นตรงกันข้าม โดยเฉพาะการประกาศรถแมพของวุฒิสภานั้นก็มีการกล่าวหาว่ามีการให้พรรคเพื่อไทยมีการปลุกระดมคนเสื้อแดงให้มา ต่อสู้กับกปสบ้างอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับพรรคถือว่าคนที่มีเห็นต่างกันในทางการเมืองก็เป็นเรื่อง ของอุดมการณ์ทางการเมือง ก็สามารถทำความเข้าใจกันได้นะครับพรรคไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยที่เห็นต่างกัน แล้วก็มีความแล้วก็มีการปะทะกันนะครับอันนี้ไม่มีครับเราไม่ใช่พรรคที่ในลักษณะที่ ต้องการให้เกิดความสูญเสียกับประชาชนเพราะถือว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลถ้าเกิดปัญหาในการปะทะกับมวลชนรวมถึงการสร้างสถานการณ์ในนี้พรรคก็มีความกังวลนะครับการ ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ มีการยิงอาวุธสงครามและทำให้ผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะกาดกกสที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เสียชีวิตสามรายนั้นพรรคก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับเพราะเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ต้องการเพราะถือว่าเป็นคนไทยเหมือนกันและคนที่กระทำการนั้นก็เป็นสิ่งที่ สมควรประณามว่าเป็นเรื่อง ไม่เหมาะสมนะครับและก็เป็นสิ่งที่การกระทำที่ป่าเถื่อนเพราะเรื่องนี้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะสอรสและก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หน่วยงานความมั่นคงก็คงจะต้องมีการดำเนินการที่จะเอาคนผิดมาลงโทษเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่อยากให้ทางพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงกกปสเนี่ยพยายามเป็น เกมการเมืองและพยายามกล่าวหาพรรคเพื่อไทยหรือคนในรัฐบาลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ขอปฏิเสธว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเราไม่นิยมความรุนแรงและที่สำคัญพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาล เกิดความเสียหายรัฐบาลก็รับผิดชอบนะครับและคนในรัฐบาลก็ไม่มีใครที่จะไป เห็นการดำเนินการที่ใช้ความรุนแรงลักษณะอย่างนี้นะครับเกิดผลเสีย ต่อพรรคเกิดผลเสียต่อรัฐบาลและเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติมากกว่าและชีวิตคนไทยก็เป็นสิ่งที่ เราทุกคนเนี่ยไม่อยากให้เห็นใครที่ที่มาเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เชื่อมั่นว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความขัดแย้งขนาดนี้แล้วก็สิ่งที่นายสุเทพเทือกสุบรรณพยายาม ปลุกเร้า ว่าถ้าทางวุฒิสภาประกาศแผนรถแมพแล้วไม่เป็นไปความต้องการของนายสุเทพโดยประกาศ ที่จะเสนอนายกคนกลางหรือตามมาตราเจ็ด หรือรัฐบาลเฉพาะกาลนั้น นายสุเทพก็จะประกาศตนและก็ดำเนินการโดยประชาชน และก็ดำเนินการทำเองในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมโดยเรียกผบ.เหล่าทัพรวมถึง ข้าราชการทั้งปลัดกระทรวงและหน่วยงานต่างๆเข้ารายงานตัวอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เมื่อมีการ เร่งรัดสถานการณ์โดยเฉพาะกลุ่มนายสุเทพเนี่ยอาจจะเป็นห่วงเรื่องมือที่สามนะครับในการสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิด การผลักดันให้กองทัพออกมาดำเนินการในการที่จะมา ที่จะดำเนินการในการที่จะระงับสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งผมเชื่อว่าขณะนี้การเคลื่อนไหวของนายสุเทพนายสุเทพก็รู้ดี ว่าขณะนี้นายกตามมาตราเจ็ดที่สว กลุ่มสี่สิบสวรวมในนายสุรายเสนอเนี่ย ประชาชนเขาไม่รับนักวิชาการก็มองว่าเป็นขัดต่อ ทั้งนักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เองก็มองว่าเป็นขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายไม่มีกฎหมายรองรับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายสุเทพคาดหวังอย่างขณะนี้ ก็น่าจะสิ่งที่ผมต้องถามว่าคุณเทพว่าจริงหรือไม่นะครับว่าคุณเทพต้องการให้ทหารออกมาปฏิวัติยึดอำนาจเหมือนกรณีที่คุณสนธิลิ้มทองกุลออกมาพูดว่าเรียกร้อง ในการปราศัย ที่ไปช่วยเหลือกลุ่มกปสในการ ปราศัยว่า เรียกร้องให้ทหารคือผบ.ทบ.ออกมายึดอำนาจโดยการ ปฏิวัติรัฐประหารเพื่อจะตั้งนายกคนดีคนกลางอันนี้เป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วเป็นเป้าหมายของนายสุเทพใช่หรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าสถานการณ์ในวันนี้ คือห่วงประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็อยากฝากเตือนพี่น้องประชาชน ที่จะไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปสนะครับขณะนี้ว่าสถานการณ์รวมทั้งผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆเนี่ยว่าสถานการณ์เองมีความล่อแหลมจะทำให้มือที่สามมาสร้างสถานการณ์เพื่อกดดันให้กองทัพออกมาทำการ รัฐประหารหรือการยึดอำนาจอันนั้นสิ่งที่เราพยายามฝากเตือนนะครับว่าวันนี้ถึงกองทัพจะออกมาปฏิวัติรัฐประหารมันก็ไม่จบอีกนะครับผมเชื่อว่าคนที่รักประชาธิปไตยกับคนที่เขารักในสิทธิเสรีภาพที่มองว่าวันนี้ประเทศไทยมาไกลแล้ว กับระบบประชาธิปไตยถ้าเปลี่ยนแปลงไปใช้ระบบเผด็จการหรือการรัฐประหารเหมือน สิบเก้า กันยายน สี่เก้า อีกมันเป็นทางตันมากกว่าทางออกของประเทศเป็นการซ้ำเติมปัญหาของประเทศมากกว่าการแก้ปัญหาครับ